DIY ตะกร้าใส่ปุ๋ยจากขวดน้ำพลาสติกใช้แล้ว เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ไอเดียวิธีการทำตะกร้าใส่ปุ๋ยจากขวดน้ำพลาสติกใช้แล้วนะครับข้อดีของตะกร้าใส่ปุ๋ยเพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้ก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับหลักๆก็คือทำให้ปุ๋ยที่เราใส่กับต้นไม้นั้นไม่กระเด็นหลุดออกไปจากโคนต้นนะครับเวลาเรารดน้ำปุ๋ยก็จะอยู่ที่เดิมตลอดเวลานะครับทำให้การให้ปุ๋ยต้นไม้ของเรานั้นมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าปุ๋ยเขาจะอยู่กับต้นไม้ตลอดเวลาจนกว่าปุ๋ยเขานั้นจะหมดอายุไปนะครับเพราะว่าปุ๋ยที่เรามักจะใส่กับตะกร้าใส่ปุ๋ยนั้นจะเป็นปุ๋ยประเภทปุ๋ยละลายช้านะครับอายุของเขาก็อยู่ประมาณ 3-4 เดือนเลยนะครับถ้าไม่มีตะกร้าใส่ปุ๋ยบางทีเรารดน้ำปุ๋ยเขาก็จะกระเด็นออกไปนะครับบางเม็ดนั้นยังใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับปุ๋ยก็กระเด็นออกไปซะก่อนเสียดายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาดูวิธีการทำตะกร้าใส่ปุ๋ยจากขวดน้ำพลาสติกใช้แล้วกันเลยครับขั้นตอนแรกเราจะทำการตัดปากขวดพลาสติกนะครับโดยขนาดของขวดพลาสติกนั้นเพื่อนๆสามารถใช้ขวดขนาดไหนก็ได้นะครับซึ่งปกติแล้วปากขวดของขวดน้ำแต่ละไซส์นั้นเขาจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นขวดใหญ่หรือขวดเล็กนะครับเพราะว่าปากขวดเขาจะดีไซน์มาขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะครับโดยอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการตัดวันนี้จะเป็นกรรไกรตัดท่อ PVC นะครับโดยบริเวณที่ผมลงใบมีดจะเป็นปีกของปากขวดนะครับตามแบบในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้เลยนะครับโดยวิธีการตัดผมจะกดใบมีดลงไปนิดเดียวนะครับแล้วใช้วิธีการหมุนตัวขวดเอานะครับเมื่อเราหมุนขวดแล้วใบมีดเขาก็จะไปตัดผ่านตัวพลาสติกตรงบริเวณคอขวดอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปเลยนะครับแนะนำว่าไม่ต้องกดใบมีดลงไปแรงๆนะครับใช้วิธีค่อยๆหมุนขวดให้ใบมีดนั้นกินบริเวณขอบของขวดนะครับแล้วค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับด้วยความคมของใบมีดแล้วเขาจะกินเข้าไปในเนื้อของพลาสติกเองแล้วรอยตัดก็จะสวยงามอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปเลยนะครับโดยตะกร้าปุ๋ย1อันเราจะใช้ขวดทั้งหมด2ขวดนะครับโดยเราจะเลือกใช้เฉพาะบริเวณปากขวดและฝาขวดเท่านั้นนะครับขั้นตอนต่อไปผมจะมาทำการตัดฝาขวดนะครับโดยผมจะใช้คัตเตอร์ที่มีปลายแหลมกรีดเลาะบริเวณขอบฝาขวดด้านในนะครับซึ่งปกติฝาขวดด้านในเขาจะมีครีบเป็นรูปวงกลมขึ้นมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้เป็น guideline ในการตัดได้เลยนะครับโดยให้วางใบมีดเลาะขอบด้านนอกของตัววงกลมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในฝาขวดนะครับแล้วก็ค่อยๆกรีดไล่ตามขอบมาเรื่อยๆนะครับเมื่อครบรอบแล้วพลาสติกที่อยู่ตรงกลางฝาก็จะหลุดออกนะครับเราจะทำแบบนี้กับฝาขวดทั้งสองฝาเลยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้รูที่ฝาขวดทั้งสองด้านนะครับขั้นตอนต่อไปผมจะใช้คัตเตอร์นะครับตัดบริเวณขอบของฝาขวดนะครับซึ่งเวลาเราเปิดขวดแล้วมันจะหลงเหลือขอบอยู่ตรงบริเวณคอขวดนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปเลยนะครับให้เราใช้คัตเตอร์กดลงไปเพื่อทำการตัดตัวขอบตรงนี้ออกไปนะครับเพราะขอบตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้งานนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการตัดตะแกรงพลาสติกนะครับเพื่อทำการปิดฝาด้านบนและด้านล่างนะครับโดยให้เลือกตะแกรงที่มีตาเล็กกว่าขนาดของเม็ดปุ๋ยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เม็ดปุ๋ยหลุดลอดออกไปเวลาเรานำปุ๋ยมาใส่นะครับขั้นตอนต่อไปผมจะมาทำการตัดตะแกรงพลาสติกให้เป็นรูปวงกลมนะครับโดยแบบที่ผมนำมาใช้จะเป็นท่อ PVC ขนาดประมาณ3/4 นิ้วนะครับโดยผมจะตัดออกมาให้เป็นวงแหวนบางๆนะครับเพื่อให้มีความถนัดในการจับนะครับเสร็จแล้วก็นำมาวางทับบนตะแกรงพลาสติกแล้วใช้กรรไกร ตัดตามขอบด้านนอกได้เลยนะครับโดยขนาดของท่อ PVC จะมีความเหมาะสมกับขนาดของฝาขวดนะครับเมื่อเราตัดตะแกรงออกมาแล้วจะใส่ลงไปในฝาขวดได้พอดีนะครับโดยในตะกร้า1ชิ้นเราก็จะใช้ตะแกรงตัวนี้2ชิ้นนะครับก็คือเป็นฝาด้านบนกับด้านล่างนั่นเองนะครับแนะนำว่าตัดออกมาแล้วให้ทดลองใส่ดูนะครับให้มันคับๆหน่อยนะครับอย่าให้มันหลวมจนเกินไปนะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวตัวตะแกรงนั้นจะหลุดออกไปได้นะครับหลังจากนำตะแกรงใส่ลงไปในฝาแล้วนะครับเราก็จะมาทำการหมุนปิดตรงบริเวณปากขวดนะครับเราก็จะได้ตัวตะกร้าด้านบนและด้านล่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอตอนนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำ2ชิ้นมาประกบกันนะครับแล้วเราจะเชื่อม2ชิ้นให้ติดกันด้วยความร้อนนะครับโดยในการเชื่อมฝาทั้ง2ชิ้นเข้าหากันนะครับผมจะใช้ไฟแช็กที่เป็นหัวฟู่หรือเป็นหัวพ่นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ไฟแช็กธรรมดาก็ได้นะครับตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันจะร้อนไวหน่อยนะครับและอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคีมปากแหลมหรือคีมปากจิ้งจกนะครับซึ่งคีมตัวนี้เราจะใช้ในการหนีบพลาสติกทั้ง2ตัวเข้าหากันเวลาผ่านความร้อนแล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวไฟนั้นไปโดนตะแกรงพลาสติกทั้งสองด้านนะครับเราจะทำการถอดฝาทั้งสองด้านออกก่อนนะครับให้เหลือเฉพาะคอขวดด้านใน2ชิ้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็บีบทั้ง2ชิ้นเข้าหากันให้สนิทนะครับแล้วก็ใช้ไฟแช็กนั้นลนไปตรงบริเวณขอบของข้อขวดทั้งสองด้านให้ละลายนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้คีมปากจิ้งจกนั้นบีบให้พลาสติกที่กำลังร้อนๆอยู่นั้นละลายติดเข้าหากันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำด้านตรงข้ามเป็นด้านต่อไปนะครับแนะนำว่าทำทั้งหมด4ด้านนะครับเพื่อความแข็งแรงของตะกร้าของเรานะครับหลังจากเชื่อมพลาสติกทั้ง2ชิ้นเข้าหากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำฝาที่มีตะแกรงอยู่มาปิดด้านบนและด้านล่างเท่านี้เราก็จะได้ตะกร้าสำหรับในการใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าขั้นตอนยังไม่สิ้นสุดที่ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวตะกร้านั้นหลุดร่วงออกจากตัวกระถางต้นไม้นะครับผมจะทำการใส่ลวดเสียบเข้ากับตัวของตะกร้านะครับเพื่อยึดให้ตะกร้านั้นอยู่กับกระถางต้นไม้นะครับโดยลวดที่ผมใช้ในคลิปนี้จะเป็นลวดชุบซิงค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1มิลลิเมตรนะครับโดยจะใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ20เซนนะครับซึ่งความยาวของลวดนั้นไม่ได้ระบุตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานที่เพื่อนๆจะใช้เลยนะครับว่าจะใช้ยาวหรือสั้นขนาดไหนนะครับขั้นตอนในการใส่เส้นลวดนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเราเลือกปลายลวดด้านใดด้านหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็พันล้อมรอบกับตัวของตะกร้านะครับให้ปลายทั้งสองด้านมาประจบกันนะครับเสร็จแล้วก็ใช้คีมหมุนลวดทั้งสองเส้นให้เป็นเกลียวเพื่อรัดติดแน่นกับตัวของตะกร้าไว้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้คีมตัดลวดส่วนเกินออกนะครับให้เหลือเฉพาะลวดเส้นยาวเส้นเดียวนะครับซึ่งเส้นยาวเส้นนั้นเราจะหักพับลงไปเป็นขาที่ใช้ในการที่จะยึดเกาะตัวตะกร้าไว้กับตัวกระถางต้นไม้นะครับหลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดลวดนะครับตัดแต่งส่วนที่เป็นส่วนเกินของลวดออกนะครับและส่วนที่เป็นขาเสียบด้านล่างนะครับ ถ้ามันยาวเกินไปเราก็สามารถตัดออกได้นะครับ ขั้นตอนทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับงาน DIY ทำตะกร้าใส่ปุ๋ยด้วยขวดน้ำพลาสติกใช้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกในการทำตะกร้าใส่ปุ๋ยมาใช้เองนะครับผมแนะนำว่าให้ลองไปหาซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับเพราะเขาจะมีตะกร้าใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปมาขายกันอยู่นะครับส่วนเพื่อนๆที่มีทักษะในการทำงาน DIY ก็สามารถลองไปทำตามกันได้เลยนะครับเพื่อนๆวิธีการใช้งานตะกร้าใส่ปุ๋ยก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับแค่เราทำการเปิดฝาตัวตะกร้าของเราขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็นำเม็ดปุ๋ยใส่ลงไปได้เลยนะครับโดยปุ๋ยที่ผมจะใช้ในคลิปนี้จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสสูตรเสมอเป็นสูตร 13 13 13 นะครับซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้าที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับผมว่าเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้เกือบจะทุกคนน่าจะเคยใช้ปุ๋ยตัวนี้กันมาบ้างแล้วนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยลงไปในตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการปิดฝาให้แน่นนะครับเสร็จแล้วก็นำตะกร้าปุ๋ยของเราไปปักบริเวณใต้โคนต้นไม้ที่เราต้องการจะให้ปุ๋ยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แบบไหนเราก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้กระถางหรือจะเป็นต้นกล้วยไม้ก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของกระถางกล้วยไม้นั้นถ้าเพื่อนๆเคยปลูกจะรู้ว่ากระถางกล้วยไม้นั้นจะมีร่องค่อนข้างใหญ่นะครับร่องกระถางจะเป็นอะไรที่ระบายน้ำได้ดีทำให้เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยตัวเม็ดปุ๋ยนั้นจะหลุดร่วงออกมาตรงบริเวณร่องของกระถางกล้วยไม้เป็นอะไรที่เราจะเจอกันบ่อยๆเลยนะครับสำหรับวิธีการนี้ก็จะช่วยทำให้ปุ๋ยนั้นไม่หลุดร่วงลงมาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับหลังจากที่เราทำการใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการรดน้ำนะครับเพื่อจะได้ทำให้สารอาหารจากเม็ดปุ๋ยของเรานั้นไหลแล้วก็ลงไปสู่บริเวณโคนต้นของต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้นั้นดูดซึมไปใช้งานต่อไปนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจปุ๋ยละลายช้าที่ผมใช้ในคลิปนี้รวมถึงตะกร้าใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดร้านไว้ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือของคลิปวิดีโอนี้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมในแพลตฟอร์มอื่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดร้านไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ